เอาละครับเดี๋ยวเราคุยกับพี่วิเนศต่ออีกสักยกหนึ่งครับพี่วิเนศของพี่วิเนศเนี่ยแปลงนี้อายุสามเดือนเนาะที่เราขุดดูกันเมื่อกี้
สามเดือนอ่า
นะครับเดี๋ยวดูหัวอีกทีหนึ่งดูหัวอีกทีหนึ่งนะครับ อ่าตอนนี้แดดเปรี้ยงๆเลยนะนะครับช่วงช่วงบ่ายบ่ายสองเองตอนนี้นะครับแต่ว่ามันมีของคุณลุงข้างๆแกนี่ครับ อายุ สี่เดือน
สี่เดือนนะฮะ
อ่าคุณลองดูดีๆนะนะครับอ่าพี่วิเนศชี้ของพี่วิเนศ สามเดือนอันนี้ สี่เดือนอาจจะช้า สามเดือนนะครับ สี่เดือนนะครับแล้วก็ไม่ได้ใช้ โฟร์ ที นะครับเมื่อกี้ ของเราใช้ โฟร์ ที เป็นอย่างนี้ฮะ มาดูครับ ไม่ได้ใช้ โฟร์ ที ฮะก็มีหัวเหมือนกันนะ แต่ของเราไปไกลกว่าละ ของเราไปไกลกว่าละ นะครับอ่า ขออนุญาตดึงใบออกนิดนึง อ่ามามาเปรียบเทียบกับท่อน เปรียบเทียบเปรียบเทียบให้ดูนะ นะว่า <laughs> มันมันประมาณมันประมาณท่อนพันมันนะฮะนะครับอ่ะซึ่งมันแตกต่างจากของเราอย่างชัดเจนเนาะ โอเคอ่ะอย่างนี้
แต่ใบพอใช้แล้วมันไม่เหี่ยว มันโดนแดดแล้วใบมันไม่เหี่ยว
อืม
ซึ่งต่างกับที่ไม่ได้ใช้ พอโดนโดนแดดเนี่ยเผาว่าใบมันจะเหี่ยวแบบต้นมันจะเหี่ยวไปเลย
ครับ
แต่อันนี้มันจะสู้แดดเหมือนว่า มันมันทำงานอยู่ตลอดเวลา นี่คือคุณสมบัติที่ผมมองแล้วว่าที่หลายคนมาบอกมองว่า
อืม
มันดี
อืมอืม
นะครับ เพราะให้เกษตรกรแถวนี้ชาวบ้านแถวนี้จะมาดูตัวนี้ว่าเอ๊ะทำไมไม่เหี่ยวเลยของเขาเหี่ยวกันให้น้ำกัน
ครับ
แต่ของเราเนี่ยให้เหมือนกัน
ครับ
นะครับ แดดเผาเหมือนกันแต่ใบไม่เหี่ยว
โอเคอ่ามาดูของพี่พี่เนตได้เลยเนาะ
เนี่ย ครับ
นะครับโอเคขอบคุณมากเลยครับสุดยอดจริงๆครับสามเดือนกับสี่เดือนวัดกันไปเลยครับโอเคครับ